ทัวร์ลง ตั๊กแตน ชลดา ชาวเน็ตเลิกติดตามหลังโพสต์ล่าสุดดราม่า จ๊ะ-เอม เรียกได้ว่าทำเอาวงการเพลงลูกทุ่งร้อนระอุโซเชียล เมื่อ ตั๊กแตน ชลดา ทนไม่ไหว โพสต์เฟซบุ๊กเดือดฟาดกระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่ง ซึ่งชาวเน็ตต่างพุ่งเป้าเดาไปยัง จ๊ะนงผณี และเพื่อนสนิท เอมวิทวัฒน์ว่าใช่หรือไม่ และในเวลาต่อมา จ๊ะนงผณี นั้นก็ได้เคลื่อนไหวหลังมีดราม่า ระบุข้อความว่า จบนะคะ อักษรย่อจอ ไม่ได้ทะเลาะกับใครค่ะ ส่วนเรื่องแชทลับใครมีส่งมาเลย เพราะเจ้าตัวเอมเองก็ไม่เคยพูดถึงพี่เขาเลยค่ะ ไม่เคยเจอกันด้วยอย่าโยงอย่าพิมพ์สนุกกันไปค่ะ คนโดนโยงไม่สนุกด้วยจ้า ขณะที่ เอมวิทวัฒน์เพื่อนสนิท จ๊ะนงผณี นั้นก็ได้เคลื่อนไหวแล้วหลังถูกโยงผิดใจ รุ่นใหญ่วงการลูกทุ่ง ตั๊กแตน ชลดา โดย เอมวิทวัฒน์ได้แชร์ข่าวดราม่าดังกล่าว พร้อมระบุข้อความว่า จบอะไรก็กูโยงไปด่ากันสนุกปากกูไปทำอะไรให้อยู่เฉยๆก็โดนโยง เกลียดไรนักหนา และล่าสุด ตั๊กแตน ชลดา ประกาศยุติศึกโพสต์ล่าสุดคำเบ้เฉลยชัด กระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่งหมายถึงใคร โดยเธอได้โพสต์ข้อความว่า มีหลายคนเรียกร้องให้แตนออกมาพูดตอบกลับ ได้ค่ะ เมื่อวาน แตนถือว่าแตนได้โพสต์ตักเตือนคนคนนั้นไปแล้ว และหลังจากที่แตนโพสต์ไปก็ไม่ได้มีการพูดยอมรับ ว่าเป็นฉันเองค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นการบอกได้ชัดเจนอยู่แล้วว่า เขาคงไม่ได้อยากมีปัญหากับแตนแล้ว เพราะฉะนั้นแตนก็จะจบเรื่องนี้โดยไม่เอ่ยชื่อว่าเขาเป็นใคร เพราะเขาอาจจะเข้าใจอะไรมากขึ้นและเขาอาจเปลี่ยนความคิดแล้วก็เป็นไปได้ การให้โอกาสเป็นสิ่งสำคัญ เพราะตัวตนเองก็มีทุกมุมเช่นกัน ขึ้นอยู่กับว่าจะใช้มุมไหนกับใคร ถึงแม้ว่าแตนไม่ได้เรียนการแสดงมาโดยตรง แต่ถ้าจะให้แตนแสดงกลับ แตนก็คิดว่าแตนทำได้ดีไม่แพ้ใครแน่นอนในด้านการเป็นนักแสดง และถ้าหลังจากนี้คนกลุ่มนี้ยังมีเหตุการณ์แบบนี้ ทำแบบนี้ให้แตนได้เห็นหรือให้แตนรู้สึกอีก รอบหน้าคงไม่แค่พูดลอยๆแล้ว เครื่องหมายสี่เหลี่ยมร้ายสุดคือต้นเหตุนะคะ ไม่ใช่ปลายเหตุ ถ้าใครไม่เข้าใจให้ไปย้อนดูโพสต์ กาของแตนและทีมงานช่วงเดือนเมษาพฤษภา เครื่องหมายสี่เหลี่ยมขอบคุณทุกการ support จากทุกคนนะคะ ซึ่งหลังจากโพสต์ไปงานนี้ก็ทำเอาคดีพลิกทัวร์ลง ตั๊กแตน ชลดา นักร้องลูกทุ่งรุ่นใหญ่ จนถึงขั้นขอเลิกติดตามหลังโพสต์ฟาดกระเทยเพื่อนนักร้องลูกทุ่งทำคนโยง จ๊ะนงผณีเอม โดยชาวเน็ตต่างเข้ามาคอมเมนต์ว่าติดตามมาทั้งคืนขนาดโพสต์จบแต่ยังงงจบแบบไม่เคลียร์ บอกว่าเป็นผู้ใหญ่ในวงการ 20 ปีแต่กลับกลายว่าเรื่องนี้เหมือนเด็กทะเลาะกันเลยอะค่ะ ที่จะมาโพสต์แซะลอยไปลอยมาใครอยากรับก็เชิญไม่อยากรับก็แล้วแต่ เห็นจากการโพสต์หนูว่าพี่น่าจะมีสติในการโพสต์มากกว่านี้ เพราะถือว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งอันดับต้นๆที่มีคนรู้จักมาก คิดว่าน่าจะวางตัวได้ดีกว่านี้ค่ะเขาไม่ยอมรับเท่ากับจบหรือจบเพราะไม่ใช่เขาตั้งแต่แรกคะ การโพสต์ลอยๆแต่ระบุรายละเอียดชัดเจนมันก็เหมือนคุณชี้ไปที่ตัวเขาให้คนไปด่าเขาฟรีๆทั้งที่เขาไม่ได้ทำอะไรแบบนี้คนที่น่าเตือนคือคุณมากกว่านะคะ บอกว่าไม่มีใครยอมรับงั้นคงหมายถึงจ๊ะกับเอมเพราะเขาก็ไม่ยอมรับถ้าจะให้เคลียร์พูดมาตรงๆเลยดีกว่าค่ะคุณตั๊กแตนคุณทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยนะคะคุณจบแต่ผลกระทบกับคนที่เขาโดนโยงมันไม่จบ ถ้าคุณไม่อยากมีปัญหาจริงๆคุณควรควบคุมอารมณ์ไม่โพสต์ตั้งแต่แรกค่ะ เพราะคุณเองเป็นคนมีความสามารถมีชื่อเสียงฉันชอบและติดตามคุณตลอด แต่คงเลิกติดตามเพราะการกระทำแบบนี้ของคุณ